แผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั่วโลกนะครับ ก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวรวมถึงนะครับประเทศไทยล่าสุดนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงใยคลิปนี้ไม่ต้องการให้ตื่นตระหนกตกใจไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ รวมถึงผู้ที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับผม คลิปนี้ก็มาแบ่งปันแล้วกันนะครับนะแบ่งปันสิ่งที่ผมศึกษาพอจะรู้บ้างนะครับว่าแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากเปลือกโลกเรานะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเปลือกโลกนะครับ อาจจะเป็นแผ่นเป็นเกาะแน่นกับพื้นโลกทั้งใบนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะ เปลือกโลกอะอารมณ์คล้ายๆคล้ายๆนะครับ ก็คือคล้ายๆเปลือกไข่เลย คือข้างในเนี่ยมีความแบบว่ามีชั้น มีหลายชั้นนะครับ แล้วก็เปลือกไข่เนี่ยนะครับ มีการขยับตัวได้นะครับ แล้วนึกถึงเปลือกที่มันร้าว โลกเป็นอย่างนั้นนะครับ โลกจะมีเขาเรียกว่ารอยเลื่อนนะครับ หรืออย่างโซนทางใกล้ๆประเทศไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่ารอยเลื่อนแห่งไฟ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยนะครับ มันจะเป็นรอยเลื่อนที่ข้ามไปหลายๆประเทศ รอยเลื่อนเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกนะครับ เช่นภูเขาไฟต่างๆนะครับ มันจะเป็นเส้นแบบวิ่งไปตามพาดผ่านประเทศต่างๆ ทั่วโลกเลย ขยับตัวนะครับ นึกถึงเปลือกไข่ที่มีรอยร้าวนะครับ ข้างใต้เปลือกไข่เนี่ยนะครับ เปลือกโลกเนี่ย มันจะมีพวกแมกมาเอ้ยเรียกมาเปล่าไม่รู้ ลาวาอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็คือเหมือนแบบเป็นแรงดันนะครับ เขาเรียกความเครียดของใต้เปลือกโลกนะครับ ก็คือเวลามันมีการสะสมอะไรต่างๆนะครับ แรงดันต่างๆ แบบพลังงานต่างๆนะครับ มันมีการเคลื่อนตัวนะครับ ชนกันของเปลือกโลก คุณอาจจะเคยได้ยินที่ว่าขึ้นไปบนเขาสูงๆ ไปเจอฟอสซิลปลาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าย้อนไปหลายๆร้อยปีหลายพันปี หรือเป็นหมื่นๆปีเนี่ย รู้ไหมว่ามันมีการขยับของเปลือกโลกจนขนาดว่าน้ำทะเลเนี่ยนะครับ ตรงไหนเป็นทะเลอยู่ดีน้ำทะเลหายหมดนะครับ กลายเป็นภูเขา ส่วนตรงไหนเป็นพื้นดินนะครับ กลายเป็นน้ำทะเล กลายเป็นมหาสมุทร เพราะมันขยับ มันชนกันครับ ชนกันอย่างเงี้ย เกิดเป็นที่สูง หรือชนกันอย่างเงี้ยครับ ลงเป็นที่ต่ำ กลายเป็นแม่น้ำ กลายเป็นหุบเขา มันจะเบียดกันชนกันนะครับ นี่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็อย่างที่ไทยเนี่ยนะครับ น่าจะ 90 ปีนะครับ หรือแบบไม่เคยเกิดขึ้นขณะที่ความสั่นสะเทือนมากกว่า 7.0 เนี่ยนะครับ รอบ 90 ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือขนาดแบบทุกคนต้องตกใจแล้ว อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ คิดอย่างนี้ด้วยว่าให้คำนึงถึงความปลอดภัย เพราะประเทศไทยเนี่ยไม่ได้สร้าง ตึกมาผมไม่รู้ว่าจำนวนการสร้างตึกทั้งหมดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ครับที่สร้างเพื่อรองรับแผ่นดินไหวและรองรับแผ่นดินไหวเนี่ย ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเกิน 7.0 ริกเตอร์ใช่ไหม คือ 7 กว่าถือว่าหนักมากๆนะครับไม่ 90 กว่าปีไม่เคยเกิดขึ้นนะครับให้คิดดูว่าเนี่ย มันใกล้เข้ามาแล้วมันเกิดขึ้นได้นะครับไอ้เรื่องแบบภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวรุนแรงแบบเนี้ยซึ่งประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงไม่ได้เกิดบ่อยๆนะครับ แต่อย่างยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่น เนี่ย ผมดูสารคดีเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยนะ เขาเจอแผ่นดินไหวเจอเรื่องพวกนี้บ่อยเวลาเขาสร้างตึกทุกตึกนะครับ อาจจะทุกตึกเลยนะในญี่ปุ่นนะ แบบเขาจะจำลองเลยแบบไหวมากๆเลยจนตึกอยู่อย่างเงี้ย เขาจำลองแบบว่าเป็นจำลองตึกขึ้นมาเยอะแยะเลยครับเพื่อจะทำการทดลองในการสร้างสิ่งปลูกสร้าง แล้วเชื่อไหมว่าเนี่ยมันรองรับการถล่ม แตกต่างจากไทยแค่ไหนไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบว่า ตึกในประเทศไทยทั้งหลายทั้งแหล่นะครับนะ ได้สร้างการรองรับแผ่นดินไหวไว้หรือเปล่า และรองรับได้เท่าไหร่ ก็ด้วยความเป็นห่วงใยครับแต่ไม่ได้ให้กลัวและตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับแต่ก็อยากจะฝากไว้ว่า ท่านเลือกได้นะครับ เลือกความปลอดภัยของตัวเองนะครับทุกท่าน ดูแลตัวเองด้วยนะครับ